ผู้จัดแม่ก้อยธริกาจากค่ายมาสเตอร์วันเอาใจแฟนๆทั้งในจอและนอกจอพาทัพนักแสดงก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลนำโดยคู่จิ้นข้ามรุ่นอเล็กธีรเดชและจอยลิลณี ทัพทิมเปมิกา มีนอภิธาและอีกเพียบ มาทำบุญทอดผ้าป่าและทำโรงทานกระหน่ำแจกข้าวเหนียวหมู น้ำเก๊กฮวยกันแบบ non-stop ที่วัดป่าสุขใจจังหวัดสมุทรปราการ แม้งานนี้สภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจ ทั้งแดดร้อนและฝนตกหนักเพราะพายุเข้า แต่คู่จิ้นเมเปิลกฤษดากำลังใจดีเวอร์ควงกันจับตะหลิวโชว์สวีทด้วยเสน่ห์ปลายจวักกับเมนูผัดซีอิ๊วที่ทั้งคู่พิถีพิถันบรรจงปรุง ให้แฟนๆได้ฟินกับรสชาติความหวานอร่อยกันทั่วหน้า
โอ้ ไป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 ไหนก็ไปไป เพราะตอนแรกจอยว่าจะมา8 โมงเลยบอกไม่ได้พี่จอยไปทำบุญต้องไปเร็วๆไม่ง่วงครับพอได้ยินว่าทำบุญเนี่ยตื่นเลยเมื่อคืนดูละครจบกว่าจบ5
โอ้โห
ทุ่มเนาะ
พี่เจอไม่ได้พูดแบบเนี้ย
ไม่
<laughs> อะไร
ตอนนี้ก็ก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลฮะเร็วมากจะจบแล้วฮะมีฉากให้ฟินมีฉากให้ลุ้นมีฉากให้ สนุกอีกมากมายเลยฮะก็อยากจะฝากด้วยฮะก๊วนคานทองแก๊งพ่อปลาไหล